สมาธิสำคัญเลยครับผมนี่ จริงๆเนาะจริงแหละต้องต้องใช้สมาธิมากๆเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้มาพบกับวิถีพาสุขวันนี้ผมจะพามาเล่น poi ball นะครับผมอันนี้เป็นเขาเรียกว่า poi ball นะครับผมผมจับ poi ball นี้เป็นครั้งที่ประมาณครั้งที่สี่นะครับคือเล่นไม่เป็นแต่ว่าอยากจะเล่นนะครับผมแล้วเผอิญว่ามาเจอพี่ที่ อยู่ในช่อง YouTube นี่แหละอีกช่องหนึ่งเขาก็เล่นแนวนี้อยู่ผมก็เลยไปศึกษาดูแล้วล่าสุดก็ แฟนแกก็มาสอนให้แกทำ poi ball นะครับผมผมก็เลยได้ท่าประมาณ basic ประมาณสามท่านี่แหละครับจากพี่ๆเขาในวันนี้ก็เลยจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมแต่ว่า เพื่อนๆจะเห็น poi ball ได้ชัดขึ้นก็ต่อเมื่อผมจะต้องเปิดไฟก่อนนะครับผมนี่เห็นไหมพอดีว่า poi ball เนี้ยผมสั่งมาจาก Lazada นะครับผมน่าจะส่งมาจากประเทศจีนนะครับผมนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการที่ผมจับมาจับ poi ball มาประมาณสาม สามครั้งสี่ครั้งเนี่ย แล้วก็ผมฝึกมาหลายรอบมากนะครับโดนทั้งหัวโดนทั้งหน้าโดนทั้งไหล่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ประมาณสามท่า basic ที่เรียนมากับพี่เขาแล้วก็จำได้แค่นี้เรามาดูกันว่าผมจะทำได้ดีหรือว่าทำได้สวยไหมนะครับผมมาครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเขาบอกว่าอันนี้เป็น ท่าแรก basic เลยนะครับทุกคนต้องควงแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้ ให้วิ่งไปข้างหน้า แบบนี้นะครับ ดูดูชัดๆหนึ่งนะครับผมแบบนี้นะครับผม เห็นไหม อันนี้เป็น ช่วงทดลองในการเล่นก็เล่นประมาณนี้แหละครับ นี่ เนาะ โอเคหลังจากนั้นนะครับก็จะมาเป็นท่านี้ นี่เข้ามาข้างหน้าตัวเองแบบนี้นะครับ แล้วก็สลับ อย่างนี้นะครับ จะฟุกหรือว่าจะโดนไหมจะโดนไหมเฮ้ยเฮ้ยฟุกไหมเนี่ยฟุกไหมฟุกไหมไม่ฟุกไม่ฟุกไม่ฟุก โอ้ยนี่แหละครับจริงๆผมยัง control แบบเขาเรียกว่าอะไรยังควบคุมจังหวะการ อ่าการเหวี่ยงไม่ได้เพราะว่าบางทีเหวี่ยงเรายังแอบตื่นเต้นอยู่นะครับผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แบบนี้นะ แบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของขั้น advance ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยเรียนใน step ต่อไปเนาะอันนี้ผมก็เพิ่งเรียนมาได้แค่นี้นะท่านผู้ชมนะ อืม แต่ ทุกคนเห็น curve เส้นไฟชัดเจนอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะปรับเป็นอีกสีหนึ่งให้ดูนะครับ เดี๋ยว เห็นไหมครับแบบนี้นะครับผมเอาใหม่หนึ่งสองสามเริ่ม นี่นะครับ ฟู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  step แรก step แรก step สอง ไปเริ่ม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  เริ่ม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  เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้นี่แหละประมาณสาม step แรกที่ รู้นะครับผมที่พี่เขาสอนมาเดี๋ยวก็จะไปฝึกในส่วนของ step ต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ฝาก เป็นกำลังและ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับใครที่ เข้ามาใหม่นะครับผมฝาก กดติดตามกด subscribe นะครับผมและก็กดกระดิ่งให้วิถีพาสุขด้วยนะครับผม แล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย <laughs> ดีแล้วตอนนี้ไม่ได้ฟาดหัวสวัสดีครับ